บอกว่ารักไม่เต็มร้อยเพราะไม่หล่อลื่น
ช่วงติวรักเต็มร้อย
แม้ว่าสามีจะช่วยปลุกเรื่องอารมณ์ก็ตามก็ยังไม่มีอารมณ์ สามีจะเจ็บมาก แล้วตัวผู้ถามก็บอกสงสารเขามากเพราะกลัวว่าตัวเองจะผิดปกติ ก็เลยบอกเขาทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์กันว่าเสร็จแล้ว ทั้งที่ไม่เคยถึงจุดสุดยอดเลย
อืม
สามีเป็นคนตัวเล็กรูปร่างผอมบางมากนะคะ แล้วก็อวัยวะของเขาเท่ากับความยาวตอนยังไม่ตื่น ตัวเนี่ยมีขนาดเท่ากับนิ้วชี้เท่านั้นเอง อวัยวะของเขาผิดปกติไหมคะ และเขายังหลั่งเร็วอีกด้วย จะแก้ยังไงดี รักและเห็นใจเขามาก เขาเป็นคนดีไม่เคยนอกใจเลย เราต่างก็เป็นคนแรกของกันและกัน เขาจะเป็นสามีคนแรกและคนเดียวของดิฉัน ถึงแม้จะไม่มีความสุขทางเพศก็ตาม เขาจะเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในโลกเสมอ
โอ้โห
ภรรยาผู้แสนประเสริฐ อ่า
อันนี้ก็คือรักไม่เต็มร้อยจริงๆนะแต่ว่าถ้ามองอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรักเต็มร้อยนะฮะเพราะว่า
คลาสสิก หึ
ใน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 ประโยคสุดท้ายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ว่ารักยังไงก็รัก
อ๋อ
นี่ทางทางด้านเพศเนี่ยนะครับเอ่อทาง
<laughs>
สำหรับทางด้านเพศของผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ครับ
เออทั้งโลกเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมดก็คือผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เพ่งเล็งอยู่ที่จุดสุดยอดทางเพศ
อืม
นะครับเท่าไหร่นัก นะครับแต่เพียงแต่ว่าได้เกิดความสมปรารถนาทางเพศ
อ่า อิ่มทางจิตใจอ่า
อิ่มแล้วนะครับเราเรียกว่าอิ่มแล้วผู้หญิงก็จะรู้สึกสดชื่น สุขสมนะครับกับสิ่งนั้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องถึงจุดสุดยอดทางเพศเพราะนั้นคนจะเข้าใจผิดนะครับว่าต้องถึงจุดสุดยอดทางเพศเราก็
อืม โอ้
checklist หนึ่งสองสามไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นความเข้าใจผิดอย่างยิ่ง
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเรามีความปรารสมปรารถนากับในการที่มีความสัมพันธ์ทางเพศกับคนที่เรารักเนี่ย มันเต็มตื้นแล้วอันนี้
อืม
ผู้หญิงส่วนใหญ่ในโลกนี้จะบอกว่าเต็มตื้น
อืม
นะครับพอใจแล้วนะครับอันนั้นที่หนึ่งนะครับนี่อันที่สองคนก็มักจะไปเพ่งเล็งอวัยวะเพศว่าแหมอวัยวะเพศนี่เป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดยอด
อืม
ความสุขทางเพศมาจากอวัยวะเพศอย่างเดียวซึ่งก็เข้าใจผิดอีกนะครับ
ค่ะ
อวัยวะเพศนี่มันไม่ใช่เป็นสิ่งซึ่งจำเป็น สุดยอดว่าเป็นอันเดียวที่จะต้องใช้ไม่ใช่นะ ร่างกายของมนุษย์นี่มันเกิดอารมณ์เพศได้หมดทั้งร่างกาย
โอ
นะครับตั้ง้แต่ศีรษะจดเท้านะครับอย่างที่ผมเคยเรียนหลายครั้งนะครับว่าหนังผิวหนังของมนุษย์เนี่ยคืออวัยวะเพศที่ใหญ่ที่สุด
ครับ ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในการกระตุ้นอารมณ์เพศเนี่ยเราไม่ได้เพ่งเล็งที่อวัยวะเพศอย่างเดียวนะครับแต่ว่าส่วนต่างๆที่เราพึงพอใจต่างหากอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ค่ะ
นะครับที่จะกระตุ้นให้เกิดอารมณ์เพศนะครับอย่างที่สามนะครับเอาว่าขนาดอวัยวะเพศนี่ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจผิดกันมากเหลือเกิน
อ่ะ
อาจจะดูหนังโป๊หรือว่าดู หนังสือกันมากเกินไปเพราะว่าเวลาเขาคัดคนมาเนี่ยเขาต้องคัดนะฮะมาถ่ายแบบนี้
อ่า
นะครับต้องแหมมโหฬารอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิด
เปรียบเทียบอ่า
เปรียบฮะเปรียบเทียบอันนี้พอเปรียบเทียบเราเราก็รู้สึกแหมมันห่อเหี่ยวนะเพราะเรานิ้วเดียวอะไรเงี้ยสองนิ้วสองนิ้วนี่ยังใหญ่นะ
เออ
เพราะว่าลองคิดดูขนาดก็บอกว่าขนาดหดนะฮะ
อืม
นี่ยังไม่ตื่นตัวขนาด
อ๋อ
สองนิ้ว
ที่ให้มา
ถ้า
ไม่
นี่คือยังไม่ตื่นตัว
ตื่นตัวมันส่วนใหญ่มันจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เพราะฉะนั้น
หกสิบนิ้ว
นะฮะไม่ไม่ถึงนะครับ
อ่ะ เกิน
เพราะฉะนั้นขนาดของอวัยวะเพศผู้ชายนี่ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญ
ครับ
นะครับไม่ใช่เรื่องที่สำคัญเลยเล็กใหญ่ไม่สำคัญแต่สำคัญที่อยู่ที่อย่างที่ผมเรียนนะครับเทคนิคในการเร้าโลม
ครับ ครับ
นะครับที่จะทำให้เกิดความรู้สึกทางเพศหรืออารมณ์เพศได้อย่างดีตอนนี้ประเด็นสำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คือว่า
เรื่องน้ำหล่อลื่นค่ะ
น้ำหล่อลื่นเนี่ยนะครับเพราะปกติแล้วถ้ามีการเล้าโลมที่ดีแล้วแล้วก็ร่างกายผู้หญิง สมบูรณ์เต็มที่เนี่ยนะครับแล้วก็อารมณ์มีอารมณ์เพศร่วมได้เนี่ยนะครับมันก็จะมีน้ำหล่อลื่นโดยอัตโนมัติอยู่ในช่องคลอดนะครับก็จะทำให้ช่องเครือช่องคลอดเนี่ยไม่แห้งนะครับการสอดใส่ว่าเพศก็น่าจะดี
ครับ อืม แหม่สุดยอด
Mambo number five.